เรื่อง Song of the Year ต้องขอเล่าหน่อยว่าปีนี้เนี่ยเรากางเอาชาร์ตเพลงทั่วประเทศนะคะ ว่ามีเพลงไหนที่มันขึ้นไปอยู่ในอันดับที่หนึ่งบ้าง ผลสรุปที่ได้มาเพลงที่ขึ้นอันดับที่หนึ่งคือเพลง กรุณาฟังให้จบของแช่มแช่มรำ ฟังปะ ดอยทอยเจ้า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 ความ มันเอาก็เดี๋ยวปล่อยให้ช่องเขาจัดการไปแล้วกันนะ มัน list มาได้ทั้งหมดเก้าเพลง ดีเบตกันนานมากว่าเราจะเอาเพลงไหนออกสุดท้ายเราตัดใจให้เอาเพลงไหนออกไม่ได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็เลยให้เป็นหน้าที่ของคุณผู้ชมนี่แหละคัดเลือกจากเก้าเพลงเหลือหนึ่งเพลงนะคะ แต่ว่ามีศิลปินคนหนึ่งซึ่งปีนี้ก็มีเพลงเข้าชิงรางวัลในสาขา Song of the Year ด้วยนะคะเพลงของเขานะถือว่าตอนนี้นะถูกใช้ในงานแต่งงานนะ เป็นอันดับที่หนึ่งนะแทนที่เพลงบุพเพสันนิวาสของชาญเย็นแขไปแล้วนะ แทนอะไรนะ เกิดไม่ทันเหมา แทนที่ไปแล้วจริงๆวันนี้นะคะเขามีเพลงมามอบให้กับพวกเราชาว Bang Channel ด้วยนะคะ พร้อมยัง พร้อมยังคะ อ่ะพร้อมยังคะคุณพี่
เอ๊ะ จิรา
เออเอาแล้วนะ
Yes sir day อะไร
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับชาญเย็นแข เขาไม่ได้มา เอ๊ะ จิรากรและ Yes Day
แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆสวัสดีครับพวกเรา Yesterday ครับผมตัวแทนจากวีเรคคอร์ดฮะเฮ้ โอ้ อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใครอย่าหมดความหวังเรื่องที่เจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่าเคยมองรอบตัวหรือไม่มีคน เขายืนอยู่ไม่ไกล อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธอกลัวกลัวกล้าอาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดีพอในวันที่ผ่านมา แต่ในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลงฟังดูก็จะรู้เอง ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้เพราะเพราะฉันพร้อมที่เข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆเพื่อวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงใด ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกันรบกวนด้วย Yeah ขอบคุณนะ โอเค ต่อไป ขอพบกับเจ้าของเพลงตัวจริงดีกว่าฮะ เอ๊ะ จิรากร
ฉันได้พบเธอไม่มีใครในใจฉันได้ ฉันได้พบเธอก็บอกไปให้ไกลถึงจุดหมาย ตลอดชีวิตฉันอยู่ตรงนี้มาเพื่อรอใคร Yeah จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้ รอบสุดท้ายใครร้องได้รบกวนช่วยกันด้วยนะ พร้อมกันทุกคน จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง
ฟังดูก็จะรู้เอง ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้ เพราะว่าฉันพร้อมที่เข้าใจใส่ใจ สิ่งดีๆคือวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ ถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ คือความรู้สึกดีๆ